มันเลาะก้านอ้อยเด้อจ้ะ เลาะก้านอ้อยออก อ้อยกรอบนี่นี่ อ้อยกิน บ่แม่นอ้อยน้ำตาลนี่นี่ อ้อยกินธรรมดานี่แหละ แต่บ่มีคนถืออันนั้นให้ยาย ยายก็เลยเฮ็ดมือเดียว ไม่มีคน เดี๋ยวก็ยายสิเลาะให้แล้ว เขาว่าให้เลาะออกจากลำมัน มันจั่งค่อยบ่มีแมง เขาว่า ก็ลอยลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง แล้วละเด้อจ้ะนี่ เลาะส่ำนี่แหละ เลาะใบแห้งมันออกนี่ มีอยู่กอเดียวนี่แหละ หมดเฮือน ตัดลำมันไปกินสักกะลำหนึ่งนี่นะ ยายมาตัดอ้อย อืม ตัดอ้อยเอาลำหนึ่งนี่แหละ